สวัสดีครับ พบกับ KASEM108DIY งานช่างง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง
วันนี้เราก็จะมาเสนอเรื่องการใช้เครื่องเลื่อยไฟเบอร์ที่เราใช้ตัดเหล็กเอามาใช้ตัดไม้นะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยนะครับสำหรับเครื่องตัดไฟเบอร์นะครับหรือว่าเครื่องเลื่อยไฟเบอร์ที่เป็นใบตัดโลหะปกติแล้วเราก็จะใช้สำหรับตัดโลหะที่เป็นเหล็ก เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราอยากจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ โดยที่เราเห็นว่าเครื่องตัดของเราตรงนี้เป็นมอเตอร์สำหรับหมุนตัด ถ้าเกิดเรามาลองเปลี่ยนใบเป็นใบตัดไม้จะทำให้การใช้งานเป็นประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยมีการซื้อใบเลื่อยที่เป็นแบบตัดไม้ฟันคาร์ไบค์นะครับเป็นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นิ้ว แล้วก็เป็น แปดสิบ ฟันนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถใช้สำหรับตัดไม้ได้ยังไง แล้วก็ประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับสำหรับเครื่องตัดของเราก็จะเป็น Maktec by Makita รุ่น MT สองสี่หนึ่ง นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพัน วัตต์ รอบเครื่องก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบนะครับ สำหรับใบตัดไม้ที่เราซื้อมาเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ สิบสี่ นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเพลาตรงนี้นะครับก็จะเป็น สามสิบมิลลิเมตรหรือว่า สาม เซนนะครับสำหรับเส้นผ่าศูนย์กลางของเครื่องตัดไฟเบอร์ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรซึ่งมันเล็กกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการสร้างแหวนรองเพลาตรงนี้ขึ้นมานะครับโดยที่แหวนรองเพลาที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันจะมีค่อนข้างบางครับนี่คือแหวนรองเพลาที่เขาแถมมากับใบเลื่อยนะครับซึ่งผมคิดว่า diameter มันก็ได้นะครับแต่ว่าลักษณะมันจะบางไปนิดนึงนะครับเวลาเรามาใส่นะตรงนี้นะครับมันก็จะหลวมนะครับซึ่งลักษณะการใส่ของเขาเนี่ยมันก็จะใส่ตัวนี้แล้วก็ไปใส่ในแหวนรองเพลาของเครื่องเลื่อยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมก็เลยสร้างแหวนรองเพลาตรงนี้เข้ามานะครับเป็นลักษณะอลูมิเนียมที่มันมีความหนานะครับเราก็จะใส่ไปที่บริเวณกึ่งกลางนะครับสำหรับรองตรงนี้นะครับสำหรับใส่รูเพลาของเครื่องเลื่อยเราตรงนี้มันก็จะสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับวิธีการถอดใบตัดตรงนี้ออกมาเริ่มจากการหมุนคลายฝาตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการถอดเพลาซึ่งปกติแล้วนะครับตัวเครื่องตัดไฟเบอร์ตัวนี้นะครับทางผู้จำหน่ายเขาจะมีบล็อกสำหรับถอดตรงนี้แล้วเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าประแจตัวนี้ผมทำหายไปก็สามารถใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดทำการถอดนะครับ เมื่อทำการถอดแผ่นออกมาแล้วนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแหวนรองเพลาตรงนี้อยู่แล้วก็จะมี O-ring ตรงนี้เป็นตัวประคองแหวนรองเพลาตรงนี้นะผมก็จะทำการเปลี่ยนแหวนรองเพลาตรงนี้นะครับนี่คือแหวนรองเพลานะครับที่มากับตัวเครื่องนะครับซึ่ง diameter ของตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับสำหรับ diameter ของใบตัดไม้ของเราเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งมันจะใหญ่กว่าแม้ว่าเขาจะให้แหวนรองตรงนี้มานะครับซึ่งผมคิดว่ามันบางเกินไปมันก็จะไม่ค่อย safety นะครับเพราะว่าความบางที่เขาให้มานะครับเขาให้มาเท่ากับตัวใบเลื่อยตัวนี้เลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่ safety มันสามารถที่จะหลุดได้นะครับดังนั้นผมก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมาเป็นแหวนรองเพลาแทนนะครับด้วยความหนาเท่ากันกับตัวเดิมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับโดยสั่งทำมาพิเศษนะครับเพื่อใช้กับใบเลื่อยตัดไม้ของเรานะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำการถอดแหวนรองเพลาตัวเดิมนี้ออกมานะครับ สำหรับวิธีการถอดแหวนรองเพลาตรงนี้ออกมานะครับเราจะทำการถอด O-ring ตรงนี้นะครับ มันจะมี O-ring อยู่นะครับ ผมก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยงัดออกมานะครับ โดย O-ring ตัวนี้มันเป็นยางนะครับ เพื่อไม่ให้ O-ring มันขาดนะครับ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เมื่อเราถอด O-ring ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถถอดแหวนรองเพลาตรงนี้ออกมาได้นะครับ นี่เป็นแหวนรองเพลาของรุ่น Maktec MT สองสี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือแหวนรองเพลาที่มากับตัวเครื่องนะครับ ผมต้องสร้างตัวแหวนรองเพลาตรงนี้มา ต้องให้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของเขาเนี่ยเท่ากัน แล้วก็ diameter ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับความหนาของเขาก็จะเท่ากับแหวนรองเพลาเดิมนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ของใหม่ที่สร้างขึ้นมาก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน โดยที่แหวนรองเพลาตัวใหม่ตัวนี้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยให้มันเข้ากับ ใบตัดไม้ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ มันก็จะไม่มีการหลุดนะครับ เพราะว่าแหวนรองตัวนี้นะครับ มันมีความหนากว่าใบตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่แหวนรองเพลาเข้าไปนะครับ เราทำการใส่แหวนรองเพลาตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วตามด้วย O-ring นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะทำการใส่ใบตัดเข้าไป สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือทิศทางของใบตัดจะต้องใส่ถูกทิศทางนะครับ โดยปกติใบตัดเขาก็จะบอกทิศทางมาเป็นลูกศรแบบนี้สำหรับเครื่องตัดไฟเบอร์ของเราทิศทางก็จะเป็นตามนี้ ดังนั้นเราก็ต้องกลับทิศทางนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้สับสนเราก็ควรจะทำ mark ลูกศรไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับ ผมจะทำการใส่ใบตัดตรงนี้เข้าไป เมื่อเราทำการเปลี่ยนแหวนรองเพลาใหม่จะสังเกตได้ว่าใบตัดนะครับไม่มีทางหลุดจากแหวนรองเพลาตรงนี้นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าการใช้แหวนรองสองชั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่แบบนี้นะครับมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าช่วงระยะของใบตัดเนี่ยนะครับก็จะอยู่แค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้ออกมา เดี๋ยวเราลองดูทิศทางการหมุนของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตัดไม้จริงๆกันนะครับ ว่างานที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ครับนี่คือลักษณะชิ้นงานที่เราทำการตัดออกมานะครับ ที่เราใช้ใบเลื่อยตัดไม้นะครับ ใช้กับเครื่องตัดไฟเบอร์นะครับ ชิ้นงานก็เรียบนะครับ ถือว่ายอมรับได้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ KASEM108DIY ขอบคุณครับที่ติดตามชม